Cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน E S P แปดสองหกหก G Y S H T สามสิบ D Digital Temperature and Humidity เซ็นเซอร์ความชื้นและอุณหภูมิแบบ ไอ สแควร์ ซี นะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลย เริ่มต้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน E S P แปดสองหกหก G Y S H T สามสิบ D Digital Temperature and Humidity เซ็นเซอร์ความชื้นและอุณหภูมิแบบ ไอ สแควร์ ซี นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างอีกเล็กน้อยนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับลิงก์อีกหนึ่งลิงก์นะครับ ซึ่งเป็นลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดไฟล์ Library ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้ามายังลิงก์ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้ว ผู้ใช้งานจะพบกับหน้า website MediaFire ซึ่งเป็น website ที่ทางเราได้นำไฟล์ Library มาฝากเอาไว้ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้ามายังปุ่มดาวน์โหลดที่ตรงนี้เลยครับ ปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้ เพื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์ Library นะครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์เสร็จนะครับ ให้ผู้ใช้งานเข้าไปยังโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้ หรือจะกดคลิกเข้ามาที่รูปไอคอนโฟลเดอร์ที่อยู่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ มันจะพาผู้ใช้งานเข้าไปยังโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้นั่นเอง เมื่อเข้ามายังโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้แล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับไฟล์หนึ่งไฟล์ซึ่งเป็นไฟล์ WinRAR ให้ผู้ใช้งานทำการแยกไฟล์ออกมาได้เลยนะครับ สำหรับผู้ใช้งานที่เพิ่งเคยเข้ามาดูคลิปวิดีโอของทางเราเป็นครั้งแรก การแยกไฟล์ WinRAR หรือ WinZip ผู้ใช้งานจำเป็นที่จะต้องติดตั้งโปรแกรม WinRAR หรือ WinZip ไว้ในเครื่องก่อนครับทำการแยกไฟล์ออกมาได้เลย เมื่อทำการแยกไฟล์ออกมาแล้วนะครับ เราจะได้โฟลเดอร์หนึ่งโฟลเดอร์มาแบบนี้ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นี้ครับ จะพบกับโฟลเดอร์อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้จะเป็นโฟลเดอร์ Library จริงๆแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy หรือ Cut ก็ได้นะครับ จะเป็น Copy หรือ Cut ก็ได้โฟลเดอร์นี้นะครับและนำไปไว้ใน Document เข้าไปในโฟลเดอร์ Arduino และเข้าไปในโฟลเดอร์ Libraries เมื่อเข้ามายังโฟลเดอร์ Libraries แล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการวางโฟลเดอร์ Library ที่ทำการ Copy หรือ Cut ไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปด้วยนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino I D E ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานย้อนกลับเข้าไปในหน้าบทความอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อย้อนกลับเข้ามาในหน้าบทความแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างนะครับจนถึงข้อที่ ห้า ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างหนึ่งโค้ด ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี แล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่อกับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่ด้านบนครับจากนั้นเลือกมาที่เมนูพอร์ตและทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่อกับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก อาร์ นะฮะเป็นตัวธรรมดาตัวปกติเลย ก็จะใช้เป็น Node เอ็ม ซี ยู หนึ่งจุดศูนย์ อี เอส พี หนึ่งสอง อี Module นะครับจะใช้เป็นตัวนี้ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนูสเก็ตด้านบนจากนั้นเลือกมาที่เมนูอัปโหลด หรือจะกดคลิกเข้ามาที่ไอคอนรูปลูกศรตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ จะเป็นฟังก์ชันการอัปโหลดเช่นเดียวกัน เมื่อทำการเลือกไปที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ด ก็ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ จะมีข้อความ Done uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่ด้านบนครับ จากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือจะกดคลิกเข้ามาที่รูปแว่นขยายยืนข้างตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับ เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ ครับ ซึ่งเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้ว จะเห็นได้ว่าในหน้าจอ Serial Monitor ในขณะนี้ จะแสดงค่าอุณหภูมิและความชื้นขึ้นมานะครับแต่เป็นค่าอุณหภูมิและความชื้นที่เซ็นเซอร์ตรวจวัดได้ณขณะนี้นี่เองนะครับเห็นได้ว่าค่าอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศา ส่วนค่าความชื้นจะอยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาทางเราทำการทดสอบเปลี่ยนค่าอุณหภูมิและความชื้นนะครับ โดยการใช้ไดร์เป่าผมนะครับ เป่าลมร้อนไปยังตัวเซ็นเซอร์ เดี๋ยวเรามาดูความเปลี่ยนแปลงกันนะครับ จะเห็นได้ว่าหลังจากที่เราใช้ไดร์เป่าผมเป่าลมร้อนเนี่ยตัวเซ็นเซอร์แล้วนะครับ ค่าอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นสูงมาก เมื่อกี้เนี่ยเห็นได้ว่าอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ส่วนค่าความชื้นก็จะลดลงไป ต่ำสุดที่เห็นอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราปล่อยตัวเซ็นเซอร์ทิ้งไว้ทั้งแบบนี้เลยในอุณหภูมิห้องอุณหภูมิปกติ ค่าอุณหภูมิและความชื้นก็จะค่อยๆกลับไป เหมือนอย่างช่วงต้นของมันนะ เหมือนอย่างช่วงต้นที่เราเห็นกันนั่นเองครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ